หัวใจของเราก็ยังคงผูกพัน ด้วยเส้นนี้ เป็นเส้นทางสู่ฝัน เราจะผ่านไปด้วยกัน คำว่าฝันของเรา นั้นคงอยู่อีกไม่ไกล
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับทุกๆโชว์ใน The Comedian Show สุดท้ายนี้นะคะ และตอนนี้ก็กำลังจะประกาศผลโหวตแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่อันดับที่ 10 เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะและช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาแห่งความกดดันของทุกๆคนนะคะเพราะว่าเราจะได้ทราบแล้วว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะเลิศนะคะกับการแข่งขัน The Comedian Thailand คนแรกของประเทศไทยนะคะเดี๋ยวเราจะไล่ประกาศนะคะจากอันดับที่ 10 ขึ้นไปเรื่อยๆจนคนที่ได้ชนะเลิศนะคะ
จากน้อยไปมากนะคะเราจะประกาศ จากอันดับ 10 ก่อน
อันดับ 10 นะคะ C8 Art ค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลโหวตนะคะมาเป็นอันดับ 9 นะคะ
ได้แก่
ได้แก่
C19 ข้าวฟ่างค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลโหวตนะคะมาเป็นอันดับ 8 ได้แก่
C13 ทอมค่ะ
อันดับ 7 ได้แก่
C6 แน็กกี้ค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลโหวตนะคะ มาเป็นอันดับที่ 6 ได้แก่
C20 ทรายค่ะ
เรากำลังจะเดินทางไปถึงครึ่งทางนะคะอันดับ 5 ได้แก่
C3 เก่งกาจค่ะ
และนั่นคือผู้ที่ได้รับผลโหวตนะคะจากอันดับ 10 จนถึงอันดับ 5 นะคะ
และตอนนี้นะคะก็เหลือแค่ 4 คนเท่านั้นค่ะ และหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะจะเป็น The Comedian Thailand คนแรกของเมืองไทยนั่นเองค่ะ ส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะ
และผู้ที่ได้รับผลโหวตเป็นอันดับที่ 4 ได้แก่
45 นายค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องนายด้วยนะคะเอาละค่ะผู้ที่ได้รับผลโหวตมาเป็นอันดับที่ 3 ได้แก่
42 โหนค่ะ
โหวตนะคะนั่นคือรองอันดับ3แล้วก็แถมยังเป็นขวัญใจมหาชนด้วยนะโหวตเนี่ยแฟนคลับเยอะ เอาละ มาลุ้นกัน
ที่จะประกาศซีต่อไปนี้นะคะ คือผู้ที่ ชนะเลิศ
เป็น The Comedian Thailand คนแรก จะเป็นใคร เคนหรือกระต่าย
44 กระต่ายค่ะ
เรียนเชิญคุณจันทราพงศรีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทคริสตาจำกัดนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำรสผลไม้ดีโด ขึ้นมอบรางวัลเงินสดมูลค่า1 ล้านบาทด้วยนะคะ
ผมเชื่อว่าวันนี้คนโหวตเขาทั้งหมดเนี่ยโหวตเพราะรักกระต่ายนะครับพลังโหวตรักกระต่ายจริงๆทุกคนทั่วประเทศรักกระต่ายจริงๆจึงได้โหวตกระต่ายออกมาขนาดนี้เชื่อว่ากระต่ายต้องทำให้คนทั้งประเทศรักเขางั้นเขาเหมาะสมกับตำแหน่งใน The Comedian
คือตอนนี้ทรัพยากร ของตลกหญิงในบ้านเราเนี่ย มันเริ่มซ้ำๆซากๆแต่ผู้ชายมันเยอะแยะมันเกิดกันมาเยอะแยะแต่ผู้หญิงไม่มีคราวนี้เมื่อเราหาผู้หญิงเนี่ยมันต้องตลกด้วยธรรมชาติน่ะ กระต่ายเขาเหมาะ
ผมแสดงความยินดีกับกระต่ายนะครับ สมแล้วครับเหมาะสมแล้วครับที่จะต้องเป็นกระต่ายนะครับ เพราะว่า กระต่ายนี่เขาเรียกว่าเขามีจุดที่ ตั้งแต่มาออดิชั่นครั้งแรกแล้วผมเห็นแล้วผมคิดแล้วว่าเด็กคนนี้ได้
อย่าว่าแต่กระต่ายเลยทุกคนที่อยู่ในนี้มันต้องพัฒนาทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วกระต่ายได้เป็น The Comedian เพราะฉะนั้นตัวเองต้องพัฒนาให้มากขึ้น พัฒนาแต่ไม่ได้พัฒนาให้มันหนีตัวเอง พัฒนาให้ตัวเองเนี่ยแน่นขึ้น
ตื่นเต้นครับ ตกใจด้วย ตื่นเต้นที่อยู่ถึง1 ใน 5ได้ไง คือผมมาเกินฝันแล้วครับ แล้วมันก็ไม่คาดคิดว่าต้องอยู่1 ใน 5นะครับ แล้วมันก็ได้รางวัลจริงๆครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณดีใจครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณที่มาเชียร์ที่นี่แล้วเชียร์ถึงทางบ้านด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ
รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะ เหมาะสมแล้วกระต่ายนี่คือ The Comedian ตัวจริงเลยเนาะ
แต่ว่าประหลาดใจนะที่เราเชียร์กันนี่โหนทั้งบ้านเลยนะที่หนึ่ง
ใช่ใช่
ครับ
คือเราอะไปมองถึงด้านความสามารถด้านหน้าตา แต่พอกระต่ายได้ปุ๊บมันทำให้เราคิดว่า เฮ้ยมัน The Comedian นะคะคือกระต่ายเขามีอะไรที่แบบ เป็น The Comedian จริงๆอะ
ใช่
เนาะสำหรับหนูนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิงคือปฏิญาณกับตัวเอง แล้วก็ได้บอกกับอาเป็ดหรือว่าครูครูทุกคนแล้วว่าจะเป็นคนดีค่ะ แล้วก็จะไม่ทำอะไรให้เสื่อมเสียถึงครูผู้สอน แล้วก็ จะเป็นคนดีอะค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำงานค่ะ
ผมก็อยาก จะตั้งใจทำงานครับผมคือแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่สั่งมาเราจัดไปครับผม
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะกับกระต่ายThe Comedian Thailand คนแรกเลย กระต่ายค่อนข้างเป็นคนที่มี character ชัดเจน ซึ่งก็ค่อนข้างเหมาะสมเลยที่เขาได้รับรางวัลนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งฝากไว้ดีกว่าเป็นแบบว่าเขาต้อง keep สิ่งที่เขามีแล้วดีแล้ว และพัฒนาให้ยิ่งขึ้นไป ในขณะที่เขาได้ตำแหน่งนี้แล้วต้องอย่าทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ คุณนายมีอะไรจะพูด
หนูไม่รู้หนูมาทำอะไรแต่หนูได้สิ่งนี้กลับไปแล้วลูกดีใจด้วยค่ะ
ครับรู้สึกดีใจมากครับที่น้องกระต่ายได้เป็นขวัญใจของมหาชน แล้วก็เป็น The Comedian Thailand คนแรกนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็ด แล้วก็คุณครูที่ฝึกสอนทุกท่านพร้อมทั้งทีมงานนะครับ ที่ให้การดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆของกระต่ายด้วย แล้วก็ผู้สนับสนุนรายการนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้น้องกระต่ายมีวันนี้ได้ แล้วก็โดยเฉพาะรายการ The Comedian Thailand ค่ะ และผู้สนับสนุนรายการ ขอขอบคุณ แฟนคลับกระต่ายทุกท่านด้วยค่ะ และสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะ
สำหรับ The Comedian Thailand Weekly Highlight นะคะ ก็คงต้องขอลาไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่ซีซั่นหน้า บ๊ายบายค่ะ กระต่าย